ที่มาพูด สำหรับใครที่ดู YouTube อยู่นะครับ ผ่านมาเจอไลฟ์สด ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ก็ช่วงนี้ประเด็น แรงร้อนฉ่าก็น่าจะเป็นเรื่องของทนายกับผู้ต้องหานะครับ เป็นประเด็นเป็นดราม่ากันทั้งประเทศเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่น้อง ผู้ต้องหา ไปร้องเรียนกับสสในพื้นที่ของสภา ซึ่งเป็นภาษีของประชาชนนะครับ ไปถึง <coughs> ไหนนะครับ ช่วงที่ไปนะดูในภาพข่าวสวัสดีครับ สวัสดีที่เข้ามารับชมนะครับ พอเข้าไปในรัฐสภาผู้ต้องหากับทนายนะครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอารักขาอย่างดี นั่งรถกอล์ฟนะครับ โอ้โหทำยังกับ อันนั้น <coughs> สุดยอดจริงๆครับประเทศไทย นะครับ กองเชียร์ทั้งหลายก็ไม่รู้ยังไงนะครับ ผู้ต้องหานะครับ คดีฆ่าเด็ก3 ขวบนะครับ แต่ว่าให้ความสำคัญทั้งสื่อทั้ง สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ที่เข้ามา มี3ท่าน สวัสดีครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็เห็นในภาพข่าวแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับ คนไทยเป็นอะไรกันแล้ว นะครับ ไปให้ความสำคัญกับผู้ต้องหา นะครับ ออกมาต้อนรับอย่างดิบดี มี ลุงตำรวจในสภานะครับ คอยอารักขา นะครับสส คนที่มารับเรื่อง ก็แต่งชุดข้าราชการเต็มยศนะครับ ลงมา สื่อก็ออกโคมข่าวกันนะครับ ทำเหมือนหนึ่งประมาณว่า ใครก็แตะต้องไม่ได้นะครับ แบบนี้ต่อไปผู้ต้องหาคดีฆ่าคดีอุกฉกรรจ์คดียาเสพติด นะครับโดนหมายจับนะครับ เขาก็ไปร้องเรียนกันหมดนะครับ ก็เห็นแล้วหดหู่ใจประเทศไทยนะครับ นี่แหละนะครับทำไมนะครับประเทศไทยมันถึงไม่เจริญครับก็เพราะมีคนประเภทนี้อยู่นะครับ เห็นคิดต่างไม่ได้นะครับ โอ้ยเป็นเซเลบฆาตกรรมนะครับทนายก็ด่าคนโน้นด่าคนนี้เก่งไปทุกเรื่องนะครับ ก็ ขนาดนายกออกมาปรามออกมาตำหนิกลางสภา ประวิตร หัวหน้าพรรค ก็ จะเรียกเข้าศิระเข้าไปคุย ก็ ไปออกรายการโหนกระแส ทางศิระก็บอกว่าท่านศิระก็บอกว่า ก็ต้องเข้านำเรื่องเข้ากรรมาธิการ เพื่ออะไรครับ ทำให้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นะครับก็ขอระบายหน่อยนะครับ ก็ ไม่รู้จะ ยังไง สวัสดีทั้ง3ท่านที่เข้ามานะครับสวัสดีครับ เราไม่คุยเรื่องที่มันเครียดดีกว่านะครับเห็นแล้วเครียดครับประเทศไทย นะครับ อะไรกันก็ไม่รู้นะครับเรามาคุยเรื่องหวยกันดีกว่านะครับ ตั้งแต่ผม ทำหวยเล่นหวยมานะครับ เมื่อวานหวยลาวนะครับ มีเลขอั้นด้วยนะครับจ่ายครึ่งเดียว นะครับ เลขที่อั้นเมื่อวานมี3443 8448นะครับ8338นะครับคือ34อั้นเลย3ตัวก็อั้นนะครับเมื่อวาน หวยลาว นะครับก็ผิดหวังไปนิดหน่อยนะครับแทง1314ไปออก12เฉยเลยนะครับออกไม่ออก12ชุดเดียวนะครับออก1212นะครับมีเลขอยู่แค่2ตัวนะครับก็ว่ากันไปนะครับ สวัสดี ทุกท่านเลยครับที่เข้ามา อันนี้ที่กรุงเทพ เพลินจิตอากาศดีนะครับฝนไม่ตก ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ วันนี้ ครับมีแนวทางนะครับหวยฮานอย มาฝากเช่นเคยนะครับ ข่าวการฉีดวัคซีนเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ พิมพ์1เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับจะได้รู้ว่าท่านอยู่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิปลงให้แล้วกันนะครับ ก็เมื่อวานนะครับให้แนวทางหวยหุ้นนะครับไปในกลุ่มนะครับ แตกทั้งนี้นิเคเช้าแตกทั้งหัวเสงเช้า รอบบ่ายมาแตก2ตัวนะครับ ก็ หวยฮานอยเมื่อวานก็ให้ไปแนวทางฮานอยเมื่อวานก็969 968 967นะครับ7997ก็หวยออก979นะครับเมื่อวาน ก็ คนที่ตามก็น่าจะถูกอยู่นะครับ ถ้าตามเลขผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ไลฟ์สดนี้ก็ขอหยุดไลฟ์สดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปหวยให้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ